ดีๆบายตอนจะมเป็นเพื่อนหนึ่งเชลิธพรเอามยังลงเอาใหม่เราง่ายพร้อมหอมขยักหน้าแล้วก็เงยขึ้นมันทำเมืย์เชลิดคร้อโอ้เร็วๆแล้วไม่ใช่พร้อมเสียงอ่อยไปไหนอะเย็นพร้อมไป็นไหมพร้อมครับเชลิดพร้อมเชลิธเพร้อมมาส่วนดุสิตมาส่ดุสิตพร้อมนัดสา แปลว่าทำไมเธอแบลว่านี่นี่เหมือนมันหลับอยู่อะไรอะไรอันนี่มือเต้ว่าบสายเต้นเอ้าค่ะค่ะขอทูนเชิญเชิญชูอยู่กู้ป่า

Yeah. <laughs>